บาส ณัฐพลเขย่าเอเชียคว้า 2 เหรียญทองวิ่งข้ามรั้วศึกเซ็นทรัลเอเชียนแชมเปี้ยนชิพ
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยส่งนักกรีฑาวิ่งข้ามรั้วทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันรายการเซ็นทรัลเอเชียน Athletics โอเพ่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ช่วงระหว่างวันที่ 23-26 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีพลตำรวจตรีสุรพงษ์อาริยมงคลเป็นผู้จัดการทีมและมีทริเซียโรเบิร์ตอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทยเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่าบาส ณัฐพลดันสูงเนินนะครับนักกีฬาวิ่งข้ามรั้วทีมชาติไทยวัย 25 ปีคว้ามาได้ 2 เหรียญทองครับจากการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชาย สังเกตดูคนเสื้อขาวในช่องวิ่งที่ 4 นะครับ ก็ขออภัยด้วยที่ภาพไม่ชัดนะครับเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสด ทำสถิติได้นะครับ 53.45 วินาทีได้เหรียญทองไปครองนะครับ เอาชนะทางด้านของดิโชเบกโบโบคูลอฟจากอุซเบกิสถานเจ้าถิ่นที่เข้ามาเป็นอันดับ 2 ครับที่เวลา 54.09 วินาที ส่วนอันดับ 3 เป็นของมูรุตมาโกเมดาซูลอฟนักกีฬาจากอุซเบกิสถานเช่นกันนะครับทำเวลาได้ 54.51 วินาที นอกจากนั้นครับบาส ณัฐพลครับยังมาได้เหรียญทองอีกเหรียญครับในประเภทวิ่งข้ามรั้ว 110 เมตรนะครับก็ทำสถิติได้ 13.95 วินาทีนะครับจากการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว 110 เมตรชาย ซึ่งการไปแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นแผนงานในการเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬา seagames ปีหน้าที่ประเทศกัมพูชาต่อไปครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ